พาย ป๋องพายเอกสิทธิ์พาย ลำไยโอ้แม่น พายทองเพชรโอ้ยเนาะ พังแหลน แล้วอีกหลายท่านนะครับมา ก็คนเยอะนะครับก็ค่อยๆแบ่งกันพอได้อยู่ได้กิน ได้มัดสองมัดได้มื้อ
กลับบ้านกลับบ้านเด็กๆกลับบ้าน เด็กๆกลับบ้านแล้วแล้วแล้วลอยลอย
เอ๊ะ รถคุณพ่อแสงดาวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะครับ
บุญมีบุญมี
บุญมีบัวแดงบัวลอยบัวตูมกลับบ้านเลยลูก กลับบ้านกลับบ้าน สายด้วยสายด้วย สายผ่านตลอด
ยายกลัวหมานี่มันกัด ถ้ามาตัวใหญ่ตัวขนาดนี้สุดยอดเลย ถ้าตัวไปก็หยุดจะหยุดเรื่องน่ารัก
มาบัวบัวตูมบัวลอย มิมี่บุญมีกลับบ้าน
นาบัวนาบัวกินข้าวหรือเด้อ
ดูครับเจเดิน อันนี้มากนะเดินกลับบ้าน ขากลับเดินกลับบ้านนะครับ กับฉี่เจเจ ไปไปไป เอ๊คุณแม่พีเออยู่ไหนนอนี่ สงสัยนอนอยู่ในห้องเพื่อพีเลาะเองเลยครับผมเลาะเอง
แม่รัก
ฮะ คุณแม่รัฐนะครับคุณแม่รัฐ คุณแม่รัฐมาเยี่ยมพี่บัว เจ๊เอ้ยรู้จักหอบหญ้ากินด้วยวะปกติไม่รู้จักนะ
เขาฝึกแล้ว
ฮะ
ฝึกมาแล้ว
ฝึกมาแล้วเหรอ FC ให้เงินมา1,000จ้างควาน ฝึกเดี๋ยวจะเอา เห็น FC เม้นเยอะอยู่นะ เดี๋ยวปรึกษาสิงห์ก่อน จะเอาใคร มิมี่บุญมี ประตูบลอย ไม่ซ้อนท้ายให้หมด จะไหวนะน้อง ไหวชิวๆครับ เจ๊ไพนี่ <coughs> ชิวๆครับ นี่ โนร้องโนร้องหาเพื่อน แต่แรงมากนะ ก็ไม่แรงเท่าไหร่ ไม่ร้อนแดดตอนเย็น เอาลวดหนามมาแล้วมันจะไปพัน นี่เจ๊ไพ ไปผูกไว้
ลอยลอยลอยมา
ลอยมาลอยมาลอย
ลอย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 
กลับบ้านเลยจะไปนอนเฝ้าผู้หลายทำไมนั่น ก็ถ้ามาเที่ยวนะฮะ request มาได้ว่าอยากนั่งช้างเชือกไหน อย่างเช่นคุณแม่รัฐที่มา แม่รัฐ PA ที่ท่านมานะ ท่านก็ request ว่าอยากนั่งไพบูลย์ ตื่นเช้ามาก็เลยให้นั่งไพบูลย์นะครับ ที่มีช้างเดินสวนมาว่าทำไงดีวะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวพี่กันให้ มีช้างเดินสวนมา นู่นฮะ เอ้ย ไอ้ช้างเชือกนี่ออกมาแต่ใส่วะ วันคือไม่เห็น
มาจากยังไงคนตานั่นไงคนตาที่เขาขี่มาเราไง เขาเชือกเดียวอ่ะ ที่อยู่มองนอนนะครับอยู่ทุ่งมองนอนนะครับ
โอ้ โนร้องใหญ่เลยโนเป็นไรเดินเดินอยู่คนเดียวไง เหงา ดวงอาทิตย์อัสดงสวย ถ้าผมเป็นนักท่องเที่ยวนะแล้วผมขี่รถแบบเสพบรรยากาศมันโอเคนะครับแต่เราเห็นทุกวันไง
เดินนาง
เราก็เลยชิน
ปกตินางจะเดินเองนางไม่ต้องทำอะไร
เออเจ๊พายอย่านะ อย่านะ เธอเดินปิ้งไปนี่
นางจะเช็คอินเหมือนอะไรนี่แหละ
อย่านะ ฉันอยู่นี่นะรู้จักไหมเสือนี่ ฮะ รู้จักไหมเสือ
ไม่เสีย
ดูสายตาเธอสิ อย่านะ
แอบข้างทางก่อนนะ
พี่หนูแดงว่าไงวิถีคนท้องเนาะเดินไปกินไป ใครเลี้ยงเจ๊ไป
โอ้ยขี่รถมือเช้านี่พาตกเว็บแต่ใช้กับเบ็ดก็เอาวะ แม่ยายนั่นแม่ยังโซนี่ เอามาหรือบ่
เอาอะไร
พารถหนู โอ้พาเขาให้อันนี้
ผ้าหลุดตกรถผ้าหลุดอันนั้นที่ไหน
โมโห นี่
เห็นมันนางที่เป็นแล้วผมไม่เดิน
อิ่มเกิน
ใช่ จะอิ่มตลอดกินข้าวเลย
อิ่มเกินดูอะเดินดูเดินเนี่ย
เป็นวันนี้
ผมอุ้ยอ้ายมากเลยนะ
ปกตินางจะเดินแบบปุ๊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 บเหมือนจะรีบกลับ
โอ้วันนี้อิ่มหมูท้องฟุ้งเลยฮะ
แต่วันนี้เดินดูเหมือนเดิน
ไม่ใช่นะหำมาเห็นเอ้ยสร้างท้องคือดีละ แต่ปลาหำมาช้างท้องอืดหรือเปล่าเนี่ย บ่แม่นช้างข่อยไม่ได้ท้องอืดช้างข่อยกินหลาย
แล้วตัวปกตินางไม่เคยได้กินถึง
ช้างผมกินเยอะ
20 30 วิว 50 วิวมันวันนี้กินถึง50
เธอกินเป็นแต่แซ่บเนาะดูขนาดเดินยังกินอ่ะ ดูช้างน่ะ เดินเดินยังกินอ่ะ
แต่คือธรรมชาติมากเลยนะ
เออตุตะพรุ่งนี้เราจะไปงานศพช่วงเช้านะครับ
นั่งช้างชมวิว
ไปช่วยงานศพเขา พาขอนควาน ช้างกินจุ
ลอย
ประตูมาลอย ไปเล่นบ้านอะไรนะบ้านเป๊ปซี่ เดินอุ้ยอ้าย เดินเดี๋ยวนะ นี่ดูนี่นะ นี่
ปกติจะมีเจ้าขาหนีไว้
เห็นคุณแม่แอนแล้ว ไอ้น้ำเพชรอะแม่ของน้ำเพชรตัวใหญ่กว่านี้นะ
นางจะเดินไวมาก
แต่เขาทรงนี่แหละแม่น้ำเพชรก็ทรงอ้วนๆเนี่ย เฮ้ยทำไมเธอเดินอย่างเงี้ยเธอเดินอิ่มอะเดินเหมือนคนอิ่มดู
เออ ก็ว่าทำไมวันนี้เจ๊เดินช้าแท้
เดินเหมือนคนอิ่มอะดู
เดินเหมือนขี้เกียจเดินอ่ะ
เฮ้ยเดินไกลหน่อยงั้น เดินไปนู่นเดินมานี่
ปกติไม่ใช่ขาหนีไว้วันนี้ไม่ต้องมัดนี้เลย
ไปนอน
ช่วงงานช้างใคร
ไปนอน
ไม่นารินก็ป๋อไม่นารินก็ปีดนะครับ สองคนนี้ว่าจะ มีคนใดคนหนึ่งอยู่
แต่ยังไม่ใช่เสียงบอกว่าให้ลินไป
แม่น้ำเพชรหุ่นสแลน เตอร์นางยังสวย
นอนขี้เกียจไม่ไปหรอกก็นอนตรงนู้นเลย
เฉิบเฉิบ
ก็นอนดูช้าง
เขาใหญ่แล้วก็ยาวยาวกว่านี้นิดนึง แต่เขาคนละทรงกัน
ช้างเราสวยในของแบบไหน
นี่ โซ่ก็ขี่ช้าง
มันจะโผล่มามันไม่โยกเลย ใช้ไปกัน
เฮ้ย ไอ เดียวชื่นเข้าอย่างนี้เอาในชื่นนอนนี่เหรอ
ยังไงมัดขาแล้ว
ฮะ
มัดขาแล้ว
มัดหรอบอก เข้ายัง <laughs> ชื่นโดนมัดขาหลังเรียบร้อย วาย
โอ้ยเฉียวโอ้ยเฉียวเฉียวไอ้ก้น
วายดื้อหลายวายเป็นไง
ไอ้เฉียวเกิน
ดื้อหลายวาย ช่วยหน่อยด้วย โดนมัดขาอยู่
อยากเดินครับ
เดินตุ่ม อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ยังจะกินอีก
อุ้ยกินอีกเหรอ
จะแวะกินยาข้างทาง
จะแวะแก้ข้างทางอีกเหรอเธอไม่อิ่มเหรอ อันนี้กินมาทั้งวันนี่ ถือว่าไม่ให้อาหารเย็นกินนี่ก็คือไง
ไปจ๋า
ผมก็ คือ ผมไปจับนมดูนมของเขาก็ใหญ่นะ เป็นก้อนเป็นก้อนก็เลยสันนิษฐานว่าท้องแล้วบวกกับการที่ ในระยะเวลา 8-9-10 เดือนมาเนี่ย เขาไม่มีอาการแบบเป็นสัดหรือว่าตกสัดมีน้ำอะไรไหลออกมาจาก อวัยวะส่วนตรงนั้นนะครับ
มีน้อยอยู่
ก็เลย
น้อยแล้ว ตกมันแล้ว
คิดว่านางท้องนะครับ แต่ลำพูนนี่หายเงียบเลยนะ
เดี๋ยว
ขี่ไปหาลำพูนเดี๋ยวอาจจะ พิดฟาดพิดฟาดมา
เดี๋ยวให้โซ่ลงก่อนโซ่จะไปทำอย่างอื่น
ทำอะไรกลัวเหรอ
เช้าโซ่จะไปทำอย่างอื่น
ฮะ กลัวใช่เปล่า
กลัวอะไร
โอ้มียากมี ลงขาเลย
ก็ จะเก็บของให้ปะล่ะ
อ๋อ
อะไรจะนำรถละ
โชคชัย โชคชัยสี่ เฮ้ยตุ๊กตาชื่นทำพังแล้ว หลังนี่เหมือนแผ่นกระดานครับ ไอ้ นลินผ้ายางออกหมีจากรอบหนึ่งมั้ย ไปบาทต้องเพชรเหลืองมาหนีเลย เพราะว่าเบิงเบิงมือนีคือสิอิ่มแห้ง แต่ว่าสร้างเขายางพานก็เอาขอกอกอไว้ด้วย ไอ้ตัวอะไรล่ะ ยังไม่ได้ผูกเลย ตัวไรนี่
ไอตัวนั้นน่ะดำมาเลยน่ะ
ไอ้เวลาจากไหนเวลา ไปไล่เล่นกับหมูมาลูก
สภาพน่าจะไปอยู่กับหมูมานะสภาพแบบนี้
ลำพูนนี่เสียเปรียบไอ้ไพบูลย์นี่เสียเปรียบลำพูนนะลำพูนเขาเดินบ่อย นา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  พี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยครับเขาผูกไว้นู่นนะ เขาน่าจะ ผสมพันธุ์กันอยู่ หรือถ้ากลับมาก็มีหญ้าให้กินอีกนะ ดูอะให้กินอีกโอ้โห จะอะไรขนาดนั้น เขาเอาหญ้าทิ้งไว้ให้ชื่นอยู่ เขาเอากลับมาแหละ ปีก็เซิ่งเหรอวะพูดเลย ออกไปบาทต้องเพชรเลย ฮะปิดเซิ่งไหนยัง ฮะ กำลังมัดขา กำลังมัดขาอยู่ <laughs> โดนจับมัดขาแล้วล่าสุดลูกสาวฉัน พาไปเป็นกำลังใจน้องชื่นหน่อยน้องเสือ ผมจะแวบให้ดูได้นิดนึงนะมันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนนะครับคุณหมอ เพราะถ้าผมถ่ายเห็นเต็มๆตอนนี้แม่ๆก็โอ้โห โดดในสี่ขานะมัดไว้ ทั้งสี่ขานะครับ คิดภาพออกไหม <laughs> มัดขาสองขาละ สองขาหลังมัด ไว้กับต้นไม้ มันก็จะยืนแบบ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวแม่วีวือผมอีกนะ แล้วก็จะแชร์ให้ดูนิดนึงนะครับ ผมว่าเดี๋ยวไลฟ์เสร็จผมก็จะไปดู แค่แบบถ่ายเห็น ข้างบน นิดๆหน่อยๆนะ แบบเป็นกำลังใจชื่น ชื่นใจ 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 ให้ดูแต่นะ ชื่นใจลูกพ่อชื่นใจชื่นใจ ให้แม่มาให้กำลังใจนะลูก เอากลับบ้าน ชื่นใจ นี่ครับ แค่นี้แหละนี่ไม่เห็นอะไรเลยหรอก เห็นแค่ช้างอะไร มีหญ้าชื่นกินเต็มเลยครับไม่ต้องห่วง FC คิดถึงนางในวันนี้ เห็นแบบเห็นกินกล้วยแล้วก็คิดถึงนางนะครับ ว่า นางกินกล้วยเยอะๆนางไม่อยู่ <laughs> ปกติ กล้วยเหลือน้อยนะ กล้วยเหลือน้อยมากครับเวลาแบบ FC ซื้อหรือว่าซื้อให้บัวเนี่ย กล้วยเหลือประมาณนิดๆหน่อยๆเอ้า ผมก็ถามกล้วยไปไหน ชื่นกินหมดชื่นขอยายแสงกินครับข้างๆหรือย่าด้วยอะไรโอ้โหชื่นกินเก่งมาก เราก็ต้องดำรงเผ่าพันธุ์ของเรานะ FC โดยการขยายพันธุ์เนาะ คอยยังไม่ว่าเลย นี่ เมื่อเช้าก็ไปตัดหญ้ามานะครับนี่คือหญ้าที่เราตัดมา ก็ผสมพันธุ์ยากช้างผสมพันธุ์ยากจริง บางที ถ้าง่ายๆเหมือนลำพูนไพบูลย์มันจะเป็นไรเนาะก็ถ่ายให้ดู เดินไปก็ถอยหลังให้ผู้ชาย ใช่ไหม ก็ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ บางทีดิ้นนะครับแบบดิ้น นอน ล้มลุกคลุกคลานอย่างเงี้ย ก็ เข้าใจนะเข้าใจในส่วนของช้างแล้วก็ในส่วนของควาน นะครับ แล้วสุดท้ายเราก็ให้เขามี ลูกมีหลานสืบเผ่าพันธุ์ของช้างนะ อะไรนะ อะไรนะ
สับนอน
เรื่องนี้เหรอ
อ้าวเหรอ ของก็ได้
ไปไหน
เอารถถอยออกเฉย
เอาบทเขียวเข้ามา
ๆอืม
เอาไหมครับ FC ครับแค่นี้นะครับผมเอากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สาวเขาเหรอ?